ก็สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการคณิตศาสตร์เรื่องง่ายๆนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยเห็นโจทย์หรือว่าคำถามนี้มามากแล้วนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยเท่ากับหนึ่งหรือไม่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพิสูจน์นะครับ โดยใช้คณิตศาสตร์ง่ายๆตามที่เราเรียนในห้องเรียนมาพิสูจน์นะครับ ก็มาเริ่มมาที่วิธีแรกเลยนะครับ วิธีวิธีการพิสูจน์แรกก็คือกำหนดให้ก้อน ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำนะครับ เท่ากับ x ครับ ทีนี้นะครับกำหนดนี้เป็นสมการที่หนึ่ง จากนั้นนะครับนำสมการที่หนึ่งเนี่ยคูณด้วยสิบครับ จะได้มาเป็น เก้าจุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เท่ากับ สิบเอ็กซ์ ครับ ได้อันนี้เป็นสมการที่สองนะครับ จากนั้นนะครับนำสมการที่สองนะครับ ลบด้วยสมการที่หนึ่งนะครับ จะได้เป็น เก้าจุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำนะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำนะครับ เท่ากับ สิบเอ็กซ์ ลบ x ครับ ซึ่งก็ได้ออกมาเป็น เก้า เท่ากับ เก้าเอ็กซ์ ครับ ซึ่งก็เมื่อหารออกทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ได้ว่าเป็น x นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ครับ ซึ่งจากเรากำหนดไว้ข้างบนนะครับ ก็คือ x เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ และจากคำตอบเราได้ก็คือ x เท่ากับ หนึ่ง ครับ นั่นก็คือเราจึงสรุปได้ว่า ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ครับ อันนี้เป็นวิธีการพิสูจน์อย่างแรกนะครับต่อมานะครับ มาที่วิธีการพิสูจน์อันที่สองนะครับ การพิสูจน์ว่า ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำนะครับ เท่ากับ หนึ่ง วิธีการที่สองนะครับ ก็คือ หนึ่งส่วนสามนะครับ อันนี้เป็นเศษส่วนต่ำนะครับ ค่าของ หนึ่งส่วนสาม เนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดสามสามสาม ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็น สองส่วนสาม นะครับ ก็จะเป็น ก็คือเอาบวกเข้าไปครับ แล้วกลายเป็น ศูนย์จุดหกหกหก ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับถ้าเอาสองก้อนนี้มาบวกกันเนี่ย ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสาม นะครับ บวก สองส่วนสาม ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสามสามสาม ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ บวกกับ ศูนย์จุดหกหกหก ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ จะได้มาเป็น สามส่วนสาม นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง สามส่วนสาม เนี่ยก็เท่ากับ หนึ่ง ครับ ก็ได้ว่า หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ ซึ่งทั้งสองวิธีนะครับ ก็จะเป็นการพิสูจน์ว่า ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองครับแต่ที่เราต้องระวังนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย เท่ากับ หนึ่ง ครับ แต่ว่าถ้าเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ที่ไม่มีการระบุว่าซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย จะไม่เท่ากับ หนึ่ง ครับ เช่นนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ครับ กำหนดว่า ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า เนี่ย เท่ากับ y ครับ จะได้ออกมาเป็นสมการที่หนึ่งครับ จากนั้นนะครับ นำสมการที่หนึ่งเนี่ย คูณด้วยสิบครับ จะได้ออกมาเป็น เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เท่ากับ สิบ y เป็นสมการที่สองครับ จากนั้นเนี่ยนำสมการที่สองลบกับสมการที่หนึ่งนะครับ จะได้เป็น แปดจุดเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ เท่ากับ เก้า y ครับ ซึ่งหารออกมาเนี่ยจะได้ว่า y เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า เฉยๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงสรุปได้ว่าถ้าเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ ที่มีการระบุว่าซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง ครับ แต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าเก้า ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า หรือว่า ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็จุดๆระบุต่อให้ระบุว่าเป็น หนึ่งล้านตัวเนี่ย แต่ถ้าไม่ได้มีการระบุว่าซ้ำไปเรื่อยๆไม่รู้จบเนี่ยจะถือว่าไม่เท่ากับหนึ่งนั่นเองครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ